รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Smile Today ยิ้มทุกวัน ยิ้มทุกเวลา รอยยิ้มคนไทย
Meet you downstairs in the bar your rolled up sleeves and your skull t-shirt. You said, what did you do with him today? You snuff me out like I was Tanqueray. 'Cause you're my fella, my guy. Hail me your Stella and fly. By the time I'm out the door, you tear me down like Roger. I cheated myself like I knew I would. I told you I was trouble. You know that I'm not good. Upstairs in bed with my
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
มาพบ
ะ
ะ
กับรายการ Smile Today นะครับคุณผู้ชมครับออกอากาศทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมง
ค่ะ
5 นาทีถึงบ่ายโมงครึ่งครับกับพี่ธัญมัยอารีครับผม
ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่โรงแรม Centara Grand ค่ะ
ครับผมต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ 2 ฮะเพราะว่าในสัปดาห์แรกนี่เรานำภาพออกไปไม่หมด
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะสถานที่ Centara Grand อย่างนี้มีสถานที่ที่เขาเรียกว่าทางกีฬาเยอะกิจกรรมมากแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องของบริเวณเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าพักสัก2 คืน 3 วันก็ยังไม่หมด
ยังเดินชมไม่ทั่วเลยค่ะ
ครับผมอ่ะพี่แนะนำน้องๆหน่อย วันนี้น้องเข้ามายืนทำอะไรนะครับเนี่ย
ก็
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะให้น้องดีต้า
ดีต้าค่ะ
ครับผม
พาชมสถานที่ของโรงแรมค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ว่ามีอะไรน่ามาเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะดิต้านะคะจะพาชมนะคะในส่วนของบริเวณสวนน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น main pool นะคะสวนน้ำหลักของทางโรงแรมนะคะ
ครับ
หรือว่า
ค่ะ
Lazy River นะคะ
ค่ะ
ก็จะพาพี่ๆไปชมนะคะ ว่ากิจกรรมทางน้ำของเราวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวขอย้อนถามไปสัปดาห์ที่แล้วพี่ธัญมัยสัปดาห์ที่แล้วพี่ยังรู้สึกว่าชอบอะไรอยู่บ้างครับ
อาหารอิตาเลียน โอ้โหใช่
อาหารอิตาเลียน
เอาอะไรอะเครื่องของปรุงอะหลายๆประเทศมารวมกันอยู่ในจานเดียวอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หากินได้ยากมาก
เป็นอาหารที่หารับประทานยาก
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนชอบรับประทานอาหารแบบนี้จะต้องบินไปที่อิตาลีต้องไม่ต้องแล้วล่ะครับไม่ต้องบินแล้วครับแค่ขับรถมาที่
ค่ะ ค่ะ
Pattaya
ค่ะ
ก็เจอ Centara Grand จะมีอาหารที่คุณชื่นชอบที่คุณอยากรับประทานอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไม่ต้องบินไปให้ไกลเสียเงินเสียทองฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่วันนี้เราจะให้น้องนิต้าพาชมโรงแรมอีกเพราะว่ายังชมไม่ทั่วเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ
ครับ เอาเลยครับ ครับ
แน่นอนค่ะ
งั้นก็ไปเลยนะครับผมไปครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
I cheated myself like I knew I would. I told you I was trouble. Yeah, you know that I'm the one. I cheated myself like I know, I know I was. Oh, I told you I was trouble. You know that I'm the one.
Smile Today รอยยิ้มคนไทย
ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากอีกแล้ว ด้วยบุคลากรที่เชี่ยวชาญ และคณาจารย์ที่ให้คำปรึกษาคุณทุกด้าน การไปศึกษาต่อต่างประเทศจึงไม่ใช่ความฝัน Australian Center ศูนย์ให้บริการ และแนะแนวด้านการศึกษาต่อในประเทศออสเตรเลีย แบบครบวงจร เราจัดหาสถาบันที่ดีที่สุดให้คุณ ปัญหาของนักเรียนคือปัญหาของเรา สนุกสนานกับการเรียนภาษา หมดปัญหากับการเรียนที่ออสเตรเลีย ความรู้และประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ความสำเร็จของคุณคือความสำเร็จของเรา สถาบัน Australian Center
สวัสดีค่ะอาน้อยค่ะ ในนามตัวแทนสิริเวชทั้ง 14 สาขา ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจอาน้อยขอสัญญาว่าจะดูแลลูกค้าให้สมกับคำที่ว่าสิริเวชมีน้ำใจห่วงใยสุขภาพ
สวัสดีค่ะสิริเวชยินดีต้อนรับค่ะ
สิริเวชมีน้ำใจ ห่วงใยสุขภาพ
สวัสดีครับ ผมมาโก้มัลวงศ์นะครับ เรามีสาขาอยู่ประเทศไทยที่ลาดพร้าว เชียงใหม่ ขอนแก่นครับ ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศจีนนะครับเราจะเกิดที่ประเทศลาวตามมาอีกนะครับ มีระบบผ่อนจ่ายไม่มีข้อผูกมัด เราต้องการให้นักศึกษาไทยเรียนรู้ธรรมชาติของการศึกษา ให้สมดังสโลแกนของบริษัทเราว่า ผู้ฉลาดย่อมรู้ธรรมชาติของการศึกษานะครับ ผมเข้าใจว่าพ่อแม่เนี่ย ให้ความหนักแน่นจิตใจ ให้นักเรียนนักศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติการศึกษาเนี่ยผมเลย เอาโครงการนี้มาใช้คือเรียนด้วยทำงานด้วยนะครับ ครับผมศูนย์เซ็นเตอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับมาที่ศูนย์ของเรานะครับศูนย์เซ็นเตอร์เรานี้นะฮะทำเรื่องการแนะนำศึกษาต่อต่างประเทศทำวีซ่าลองมาใช้บริการของเราครับด้วยความยินดีครับ
Smile Today รอยยิ้มคนไทย
สนับสนุนโดยธัญมัยพิมานฮิวเขาค้อ กางเต็นท์นอนพักผ่อนท้าลมหนาว ไร่ธัญเบอร์รี่ สตรอเบอรี่สด เก็บกินได้ ด้วยตัวคุณเอง ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ โทร 0894994921
0853562223
Just one look and I feel so high, high in love with you. Oh, oh, I found out how good it feels to have your love.
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่บริเวณหน้า Elephant Tower นะคะสัญลักษณ์ของโรงแรม Centara Grand Mirage Beach Resort Pattaya ค่ะ Elephant Tower นี่นะคะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของโรงแรมเราเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็จะเป็นที่รวมของสัตว์ดึกดำบรรพ์นานาชนิดค่ะและสัตว์แต่ละตัวนะคะก็มีความหมายด้วยกันอยู่ในตัวเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเสือสิงโตนกอีมูนกกระเรียนนะคะสามารถดูได้เลยนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นที่ชื่นชอบแก่เด็กๆที่ชอบมาถ่ายรูปกันด้วยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะถ้าเราเดินตรงมาเรื่อยๆนะคะมุมบริเวณด้านหน้านะคะก็จะเป็นบริเวณสวนน้ำนะคะ main pool ของทางโรงแรมค่ะและนอกเหนือจากนั้นก็คือจะเห็นทางนี้นะคะจะเป็น Lazy River ของโรงแรมเราค่ะ ก็ถือว่า Lazy River เนี่ยนะคะจะเป็นที่ที่ฮิตมากๆเลยของเด็กๆที่ชอบสวนน้ำนะคะ สวนน้ำของเราที่นี่จะแตกต่างกับที่อื่นตรงที่ว่า เหมือนได้เข้ามาผจญภัยนะคะ ในดินแดน The Lost World นั่นเองนะคะ บริเวณนี้นะคะนั่นก็คือ pavilion นั่นเองนะคะ เรานอกจากจะมีบริการท่องเที่ยวแล้วก็สวนน้ำแล้วนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีความเป็น private ส่วนตัวนะคะ ให้สมาชิกที่มาเป็นกลุ่มหรือครอบครัวนะคะ ได้มาจับจอง pavilion กันนะคะ ด้วยค่าเช่าราคาที่ไม่แพงเลยค่ะ บริเวณหน้าสระ main pool ของเราเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับก็เรียกว่ามีส่วนของเป็นส่วนตัวส่วนรวมก็มีที่เห็นอยู่บริเวณรอบกว้างนะครับ
ใช่แล้ว
แต่นี่เป็นส่วนตัวสามารถที่จะหาอะไรมารับประทานได้ด้วย
แน่นอนค่ะ สามารถสั่ง
โอ้ ว่ายเก่ง
ใช่แล้วสามารถสั่งอาหารจากห้องอาหารโอเชียนของเรานะคะเสิร์ฟสดตรงถึงที่เลยนะคะ ที่ pavilion แห่งนี้ค่ะพี่ต๋อย
คุณผู้ชมครับเห็นไหมครับน่ามาเที่ยวน่ามาพักผ่อนจริงๆครับผม
ค่ะ ยังไงก็เรียนเชิญนะคะ และก็ทุกๆวันนะคะ จะมีเต้นอควาแอโรบิกด้วยนะคะ ตั้งแต่เวลา 10โมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวก็จะเห็นภาพนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ มาเต้นอควาแอโรบิกออกกำลังกายในน้ำกันค่ะ ค่ะ แล้วถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มาถึงแล้วเอ๊ะงงๆว่าเราจะได้เล่นกิจกรรมอะไรตอนไหนยังไงบ้างนะคะ ทางโรงแรมของเรานะคะ ก็จะมีบอร์ดนะคะ ที่เป็น activity ของทางโรงแรมจัดไว้เช่นกันนะคะ อย่างเช่น 10โมงครึ่งจะเป็นการเต้นอควาแอโรบิกในน้ำ main pool นั่นเองนะคะ 11โมง15 นาทีนะคะ จะเป็น rock climbing นะคะ competition นะคะ ก็จะเป็นการปีนเขาในภูเขาจำลองของทางโรงแรมนะคะ แล้วก็บ่าย 2 ก็จะเป็นเกมค่ะ Water Volleyball นะคะ ต่อด้วย 15นาฬิกา15 นาทีจะเป็นคายักนะคะ race นะคะ ก็จะเป็น เรือคายักนั่นเองนะคะ ในทะเลจริง ๆ เลยนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะดีต้าก็อยู่กับพี่โก้นะคะ Leisure Manager ของทางโรงแรม Centara Grand Mirage Beach Resort Pattaya ค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีอีกรอบ
นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เรามีAqua Aerobic
<laughs> ค่ะ
นะครับ ซึ่ง Aqua Aerobic นี้มีทุกวันนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมนะครับ ให้น้องๆ หนูๆ นะครับ ก็จะเป็น pool game นะครับ หรือว่า rock climbing ให้น้องเล่นนะครับ
ค่ะ และนอกจากนั้นเราก็จะมีกิจกรรมทางทะเลด้วยใช่ไหมคะพี่โก้
ใช่ครับเราจะมีเรือใบจะมีคายักนะครับ
เป็นอะไร
แล้วก็windsurfing นะครับลองดูครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองลงไปดูกันเนาะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงตามไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
โอเคครับผม ครับ เดี๋ยวเชิญครับสวัสดีครับ
ค่ะในมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมแลกผ้าเช็ดตัวนั่นเองนะคะ เมื่อนักท่องเที่ยวนะคะ ได้รับคีย์การ์ดแล้วก็ได้รับบัตรในการแลกผ้าเช็ดตัวนะคะ สามารถนำบัตรนั้นมาแลกเป็นผ้าเช็ดตัวหนานุ่มของเราได้ที่นี่เลยนะคะ ใช่ไหมคะพี่
ครับผม สวัสดีครับ
นะคะเจ้าหน้าที่น่ารักมาก
안 녕 하세 요 How can I help you, madam? โอเค ฮัลโหล
นอกจากนั้นนะคะเราก็มีบริการห่วงยางด้วยเพื่อนคู่ใจของน้องๆนะคะ สามารถล่องไปตามกระแสน้ำ Lazy River ได้เลยนะคะ ถ้ายังไงสนใจก็เรียนเชิญนะคะ ถ้าคุณผู้ปกครองนะคะ กังวลว่าเอ๊ะจะปลอดภัยหรือเปล่านะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ เราจะมีพี่กาดนะคะ คอยดูแต่ละมุมของสระว่ายน้ำกันเลยทีเดียวนะคะ
คุณกีตาร์
ค่ะ
พี่ได้ผ้าขนหนูมาแล้ว
อ่า พร้อมแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมครับผมพร้อมที่จะไปสนุกกับ
อ่า
ทางทะเลนะครับกีฬาทางทะเลแล้วก็สระว่ายน้ำเขาเรียกสวนว่ายน้ำนะครับผม
ค่ะ อ่ะได้เลยเรียกอย่างนั้นก็ได้
ได้แล้วครับไปแล้วผม
ไปเลยค่ะ
But I was wrong, oh yeah, yeah. But I'm gonna keep on scheming till I can make you mine. So you see, I really care. Hey, without you, I'm nothing. Oh, oh, just one look and I know, oh, I'll get you someday. Oh, oh, just one look and I feel so high, high in love with you. Oh, oh, I found out how good it feels to have your love. Oh, oh, say you will be mine forever and always. Oh, oh, just one look and I knew that you were my only one. Oh, I thought I was dreaming, but I was wrong. Oh, yeah, yeah. But I'm gonna keep on scheming till I can make you mine. So you see, I really care. Hey, without you, I'm nothing. Oh, oh, just one look And I know.
สนับสนุนโดยธัญมัยพิมานฮิวเขาค้อ กางเต็นท์นอนพักผ่อนท้าลมหนาว ไร่ธัญเบอรี่ สตรอเบอรี่สดเก็บกินได้ด้วยตัวคุณเองใหญ่ที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์โทร 0894994921
0853562223
Smile Today รอยยิ้มคนไทย
ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากอีกแล้ว ด้วยบุคลากรที่เชี่ยวชาญ และคณาจารย์ที่ให้คำปรึกษาคุณทุกด้าน การไปศึกษาต่อต่างประเทศ จึงไม่ใช่ความฝัน Australian Center ศูนย์ให้บริการ และแนะแนวด้านการศึกษาต่อในประเทศออสเตรเลีย แบบครบวงจร เราจัดหาสถาบันที่ดีที่สุดให้คุณปัญหาของนักเรียนคือปัญหาของเรา สนุกสนานกับการเรียนภาษา หมดปัญหากับการเรียนที่ออสเตรเลีย ความรู้และประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ความสำเร็จของคุณคือความสำเร็จของเรา สถาบันออสเตรเลียนเซ็นเตอร์
สวัสดีค่ะอาน้อยค่ะ ในนามตัวแทนสิริเวชทั้ง 14 สาขา ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจอาน้อยขอสัญญาว่าจะดูแลลูกค้าให้สมกับคำที่ว่าสิริเวชมีน้ำใจห่วงใยสุขภาพ
สวัสดีค่ะสิริเวชยินดีต้อนรับค่ะ